เฮ้ย พี่อยู่ไหนอะ พี่อย่าทิ้งผมพี่ลูกตา
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ต้อมเราถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วว่ะ
จริงเหรอครับเราจะไม่ลำบากแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ เราอ่ะจะไม่ลำบากแล้ว แหมต้อมพี่ขอโทษนะพี่ดีใจจนลืมตัวไปเลยพี่ว่าต้อมก็นอนอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่ไปขึ้นรางวัลแล้วพี่มารับ
แต่ผมเป็นเจ้าของลอตเตอรี่นะพี่ พี่เอาผมไปด้วยได้ไหมครับพี่ตุ๊กตา
นี่ต้อม คนพิการอย่างแก ถึงจะหล่อแค่ไหนฉันก็ไม่เอาหรอก
พี่ต้อม
พี่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
นี่คุณทำลายได้แม้กระทั่งคนตาบอดเหรอแถมพี่เขาก็ยังเดินไม่ได้อีกอ่ะ
ทำไมเหรอเด็กเมื่อวันซืนฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
ใช่มันเรื่องของคุณแต่คุณก็ไม่ควรมาทิ้งพี่ต้อมไว้แบบนี้อ่ะ
อย่าเลยนะพี่ชินแล้วใครก็จะมารักคนพิการนะพี่ตาบอดแถมเดินไม่ได้
ก็รู้ดีนี่ฉันจะบอกอะไรให้นะคนอย่างไอ้ต้อมอ่ะมันไม่มีทางที่มีชีวิตสุขสบายอย่างฉันหรอก แล้วหวยเนี่ยมันซื้อก็จริงแต่ตอนเนี้ย มันอยู่ในมือฉัน มันก็เป็นกรรมสิทธิ์ของฉัน
สิทธิ์เหรอแทนที่คุณจะเอาเงินไปรักษาเขาอะคุณกลับทิ้งพี่ต้อมเหมือนหมาแบบเนี้ย
อ๋อ ปากดีนักนะมึง
เอ้า มึงตบกูเหรอ
แก
หยุด
นี่แกไม่ได้ตาบอดเหรอ
ใช่ผมไม่ได้ตาบอดแล้วก็พิการด้วยแล้วก็ขอบคุณมากนะที่คุณทำให้ผมรู้ไส้รู้พุงคุณหมด
นี่มันหมายความว่าไงเนี่ยฮะ
ก็หมายความว่าฉันเป็นน้องสาวของพี่ต้อมน่ะสิ
<laughs> โอ๊ย นี่ถึงยังไงฉันก็ไม่สนใจอยู่ดีแหละ
โอ้ย
ไม่ต้องตามเขาไปแค่นี้พี่ก็ช้ำใจมากพอแล้ว
กลับบ้านกันเถอะพี่หล่อๆแบบพี่อะหาผู้หญิงได้อีกเยอะอย่าไปเอาเลยอีป้าปากคว่ำนั่นน่ะ
ต้อม ต้อมออกมาหาพี่หน่อยต้อม
พี่ต้อมจะเอายังไงอะ อย่าให้เห็นว่ากลับไปคืนดีกับอีป้านั่นอีกนะ
ที่พี่ใจอ่อนนะเขาตอนที่พี่ถูกรถชนนะเขาช่วยพี่ไว้พี่เลยให้หมอโกหกว่าพี่ตาบอดแล้วก็เดินไม่ได้เพราะพี่อยากจะลองใจเขา
ลองใจแล้วเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวหนูจัดการเอง
ต้อมออกมาหาพี่หน่อยต้อม โอ๊ย
ป้าไหนบอกว่าถ้าถูกหวยรวยโปแล้วอ่ะจะไม่กลับมายุ่งกับคนกระจอกกระจอกแบบพี่ต้อมไง
ไม่ต้อมเงิน6 ล้านทั้งหมดแล้วอะต้องกลับมาอยู่กับเขานะต้อม
ผมให้โอกาสพี่ไม่ได้หรอกครับตอนที่ผมตาบอดเดินไม่ได้แค่เงิน6 ล้านนะพี่ยังทิ้งผมได้เลยเราพอกันแค่นี้เถอะครับ
พอพี่ฉันกลับมาเป็นคนปกติแกก็มารักมาชอบคนอย่างแกมันต้องเจอ
พอพี่ตุ๊กตา ผมขอร้องเลยถ้ารักผมจริงอะไปไกลๆจากผมเลยแต่ที่พี่นอกใจผม ผมจะถือซะว่าเป็นเวรกรรมของผมก็แล้วกันเรื่องของเรามันพอกันแค่นี้ไปกันเถอะนะ
ไม่ ไม่ เอาไม่ต้องกลับมา กลับมา กลับมา